สวัสดีค่ะ เมื่อวันอาทิตย์นะคะ ที่ผ่านมากุ้งก็มีโอกาสได้เจอกับน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ น้องเป็นคนอ้วนนะคะ เพื่อนๆก็ว่าน้องอ้วนนะคะ น้องก็รู้ตัวนะคะว่าน้องอ้วน น้องเล่านะคะว่าน้องไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันมานาน เขาก็มาบอกว่าทำไมอ้วนจัง ทำไมออกกำลังกายตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ทำไมยังอ้วนจังเนี่ยค่ะ น้องเขาก็โกรธค่ะ พวกเราก็งงว่าโกรธทำไม ก็ในเมื่อเขาพูดความจริง น้องเขาบอกว่าที่โกรธเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก คนเราไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน แทนที่จะทักหรือพูดจาให้กันดีๆ ถ้าเป็นน้อง ถ้าเป็นตัวเขาอะนะคะ เขาจะไม่ทำแบบนี้ เขาจะถนอมน้ำใจพูดอะไรดีๆ กุ้งก็เลยถึงบางอ้อค่ะว่า อ๋อ น้องอ่ะ เขาเป็นคนดี เขาก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยทำดีกับเขา กุ้งก็เลยบอกว่า เข้าใจนะ เข้าใจว่าน้องเป็นคนดี แต่ถ้าจะให้คาดหวังว่าทุกคนจะดีเหมือนเราเนี่ย มันไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเรา เราต้องเข้าใจคนอื่นเขา เปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พยายามจะบอกว่า การทำดีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเรายึดในความดีเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุข น้องเขาก็เข้าใจนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาปลดล็อกอะไรบางอย่างได้ อันความดีเนี่ยนะคะ มันเป็นอัตตาตัวตนตัวหนึ่งที่มันละเอียดอ่อนมาก มันเป็นอย่างที่กุ้งบอกไว้นะคะ มันเป็นตัวร้ายภัยเงียบที่ทำให้เราไม่สุข แบบไม่รู้ตัว คือถ้าเรามีอาการที่เรารู้สึกว่าทำไมฉันเป็นคนดี แต่ทำไมฉันยังไม่มีความสุข แบบนี้นะคะ ต้องสังเกตค่ะ แล้วก็ค่อยๆละนะคะ ตัวตนอัตตาเนี่ยนะคะ มันเป็นบททดสอบตัวสุดท้าย ที่ถ้าละได้เนี่ยนะคะ ก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าในโลกนี้จะไม่มีอะไรที่จะทำให้เราทุกข์ได้อีกตลอดไป ฝากไว้นะคะ กายสวยใจใส กุ้งทำได้ ทุกคนย่อมทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ